สำคัญจ้ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นในยากจะบังเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการบังเกิดขึ้นของวิชาธรรมกายวิชาธรรมกายจะมาเกิดขึ้นต่อเมื่อพระเดชคุณหลวงปู่ผู้มีมนุษิธาไปสู่ที่สุดแห่งธรรมบังเกิดขึ้นลงมาจากที่พระกลางทางตทีดูสิบรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพยสัตว์และลงมาสร้างบารมีในเมืองมนุษย์แล้วก็ได้ ศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมก,กายด้ยการยุดนิ่งหยุดะหยุดเลยไปเลยจนกระทั่งรู้เห็นไปตามนั้นแะแล้วก็สอนันอื่อไใ้รู้เห็นได้ด้วยนี่เห็นเห็นรธรรมก,กายในตัวแล้วก็ระธรรมก,กายของพระพุทธเจ้าพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ดับขันธปินิผ่านไปแล้วถอดขันธห้าทั้งหลายหมดเหลือแต่กา,ราธรรมราตรกับกายธาารรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในอายตนะนิพพานแดนแห่งปลอมสุขข้อที่โลสมาบัติสวบวิมุติสุขอยู่ภายในตรงนั้นยะดิ้งไปเรื่อยๆเ,เลยไปรู้ไปเห็นตรงนั้นนะแล้วก็รู้ทะลุเลยจากนั้นก็ไปอีกเลื่อยไปเลยจนก,กระทั่งสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวของความิางของชีวิตได้ลึกซึ้งขึ้นกระทั่งก็รู้เลยว่าอ๋อ ยามาอยู่ฉากหลังของทุกสิ่งเป็นผู้ผลิตความโลภความโกรธความหลงมาบังคับสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วครับระกอบวิชาบังคับอากาศสโลคันธโลกสัตวโลกสรรพสัตวสรรพสิ่งทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเลยท่านก็ได้รวบรวมทีมหมู่คณะศึกษาค้นคว้าที่จะสู้ลบหลบมือกับพยามาในแหละจ้า การบูชาข้าพระจึงจะเกิดขึ้นเพราะว่าสิทธิ์ของท่านนักเรียนที่ศึกษาวิชาธรรมกายได้เกิถึงธรรมกายได้เรียนรู้วิชาธรรมกายแล้วก็ได้ค้นพบหนทางที่จะเป็นทางมาแห่งบุญพิเศษจะเพาะธาทุรรมพิเศษที่มุ่งไปลือวัตตะไปสู่ที่สุดแห่งนำแล้วก็การบูชาขับเราก็เกิดขึ้น โดยการนำของหยาดอาหารบานกาดอกไม้ทูปเทียนอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเราก็มาพร้อมกันนั่งสมาธิทำใจหยุดใจน,นิ่งเกถึงนมกายเอาทุกอย่างต้องอยู่ในกลางนมกายและกราบพระธรรมหมาปูชนียาจารย์ทุกท่านมีพระเด็บกรหลวงปู่งเราเป็นต้นประกอบพิชาธรรมกายนั่นแหละเอาไปถวายเป็นพุทธบูชาในพระธรรมกางพระพุทเจ้าพระอรหันต์ บุญนั้นเป็น,นจินตายก็บ,บัังเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาลมากกว่ามากทีเดียวซึ่งจะเป็นบุญที่จะไปสู้ลบปลบมือพยามารที่จะมาตัดลอววิบากกรรมวิบากมรที่เราได้กระทําไว้ในยามที่พยามารทรงอคุศลก็สิ่งจิตให้กระทาความผิดด้วยกายวาจาใจและมันก็เป็นวิบากกรรม ำให้เรามีชีวิตอุปสรรคลำเคินอาบุญน้ไปตัดหลอนแล้วก็กรรมไหนกำลังตามไม่ทันเนี่ยอย่ามาส่งวิบากมานมาเติมมาต่อเชื่อก็ไปอีกเพื่อจะให้กลับคืนมาให้ได้อีคล้ายฟื้นคดีเนี่ยฟื้นฟูคดีที่เขาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วจะเอากลับขึ้นมาใหม่เนี่ยไปตัดหลอนเขาเรียกวิบากมาจะเอาบุญพิเศษนี่ไปตัดหลอน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญลูกต้งรับจำและรับทำพรก่งนี้วันอาทิตย์ตะเดินแล้วคืนนี้เราจะไม่อยู่ดึกนะจ๊ะเราจะรักษาใจใส้ไเอาบุญใหญ่กัน